สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก็สำหรับในนะครับหวยวันพุธเนาะล่าสุดหวยวันพุธนะครับส่วนในวันจันทร์ที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผล หวยที่ออกวันจันทร์นะฮะเนาะเด่นๆเลยก็คือ83แล้วก็90มาทั้ง8มาทั้ง9นะครับที่ผมจับคู่ให้นะก็จะเป็นในที่ใน85นะครับเพราะว่าถ้า8มานะครับมันก็ต้องคู่กันกับเลขคี่นะครับเนาะก็ยินดีด้วยนะครับเนาะมาดูเดี๋ยวรอในวันจันทร์นะครับค่อยมาใช้ในสูตรนี้กันอีกแล้วกันนะครับมาดูวันพุธนะครับหวยที่ออกวันพุธหวยลาวออกวันพุธนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอคนละไลค์นะครับขอคนละคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคนละคอมเมนต์แล้วกันเนาะ นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับนะมาดูนะครับสำหรับในหวยวันพุธซึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็น หวยที่มันออกวันพุธนะครับพุธที่แล้วก็เข้านะครับก็มาใน83นะครับมันจะวนอยู่อย่างนี้แหละนะครับ38 34นี่แหละวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับลองซื้อแล้วกันนะออก58ไหมเลขเดิมของในงวดที่แล้วนะครับซึ่งนะฮะ มาดูอีกสูตรวันพุธอีกสูตรหนึ่งนะครับซึ่งนะครับหวยวันพุธก็จะนะครับอันนี้ก็คือออกในแต่ละพุธนะครับย้อนหลังไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในวันพุธพุธที่21นะฮะ พุธที่21นะครับกุมภาแล้วก็พุธที่14กุมภา พุธที่14พุธที่9พุธที่7นะครับพุธที่7แล้วก็พุธที่31มกรา แล้วก็จะเป็นในพุธที่24มกรานะครับ นี่แหละในแต่ละพุธนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับวันพุธ ติดเด่น2เด่น3เนี่ยเนาะ มี3มี3มี3มา2นะครับมา3เนี่ยเนาะแต่3 3 3เนาะแล้วก็3เนี่ย เนาะคิดอะไรไม่ออกซื้อ3ไว้นะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกนะครับบางทีพุธล่าสุดเนี่ยนะครับพุธวันที่20 21 28พุธที่28เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มา3ก็ได้นะครับใครชอบ3ซื้อติดไว้นะครับ7 3มาแล้ว3 2 3 8 3 4 3 8นะครับหรือมาดูในตรงนี้มี3ไหนอีก35 35ยังไม่ออกนะครับเนาะ ก็ใครชอบใครทุนน้อยก็ซื้อไว้คู่เดียวเลยก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะแต่เท่าที่ผมไปดูมาแล้วก็คือจะเอาของงวดของ วันศุกร์ก่อนหน้านะครับเนาะ วันพุธก็จะไปเอาในศุกร์ก่อนหน้าศุกร์ก่อนหน้านะครับของในวันที่ พุธที่21ศุกร์ก่อนหน้าก็เป็นศุกร์16นะครับ ออก2 2 2 9 3 9 0นะครับก็คือจะนำนะครับในหลักร้อย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมาเป็นเลขเด่นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันก็มาออก2ตัวเหมือนกันนะครับ เราดูใน พุธนี้ก็ได้นะครับพุธที่14นะก็ไปเอาวันศุกร์ก่อนหน้าก็คือศุกร์วันที่9นะครับก็จะเป็นในที่ใน1 1 9 1 9 8 2 5 1นะครับ ก็จะนำหลักร้อยเนาะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมันเป็นเลขเด่นนะครับ2 5 1นี่ก็มา2นะครับ เนี่ยจะมาเลขเด่น ต่อมาพุธที่7นะฮะก็ไปเอาศุกร์ก่อนหน้านะครับ ศุกร์ก่อนหน้านี่ก็จะเป็นนะครับในวันที่2นะครับ2กุมภาก็จะเป็นที่ใน6 3 4 4 1 3นะครับนั่นแหละนะครับก็นะครับ4 1 3จะต้องมาเด่นสักตัวนี้ก็มา3นะครับ นี้เหมือนกันนะครับ38ก็ไปเอาพุธก่อนหน้านะครับ31พุธก่อนหน้าก็เป็นวันที่26มกรานะครับเป็น7 7 6 1 6 2 2นี่ถ้ามันซ้ำกันหน่อยก็เนี่ยได้เด่น2ตัว6กับ2นะครับก็มาในที่ใน2เนี่ย ต่อมานะครับ24มกรานะครับก็พุธนะก็ไปเอาวันศุกร์ก่อนหน้านะครับศุกร์ก่อนหน้าก็จะเป็นนะฮะในงวดของวัน ที่19นะครับ19มกรานะออกไปที่ใน4 1 9 5 2 8นะครับนั่นแหละนะ5 2 8ก็จะติดมาสักตัวนี้ก็มา8นี่นะครับสถิติก็แสดงว่าพุธล่าสุดพุธที่28นี่ก็จะไปเอางวดของวันศุกร์ศุกร์ก่อนหน้าก็คือวันศุกร์ที่23นะครับผลออกที่ก็จะเป็นในที่ใน9 9 5 3 7 7 2เนี่ยมันซ้ำกันก็จะมีเลขเด่นแค่7กับ2นะหรือใครเพิ่ม3เข้ามาก็ได้ นะครับเนาะนี่คล้ายๆกันในงวดนี้เนาะ อาจจะมาถ้ามันจะมาก็อาจจะเป็น7เนาะ เนาะ7 7 7 7ก็น่าสนใจนะฮะ เพราะว่าในงวดเนี่ยมันก็เป็นเลขหามนะเลขเบิ้ลนะ2 2เนี่ยนี่เป็น7 7นะหรือไม่7กับ2นี่แหละนะลองซื้อไว้นี่อาจจะออกเหมือนในงวดนี้ก็ได้ นะครับนั่นแหละนะเนี่ยก็มี3ด้วยนะครับเนี่ย3ในเนี้ยเนาะเท่าที่ดูเนาะก็3ออกมาหลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับหลายวันพุธอยู่เหมือนกันนะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับเนาะก็ลองนำไปจับกันไว้นะครับ72นี่แหละนะครับจะคู่กันกับในเลขไหนก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรอื่นด้วยนะครับเนาะ แต่ถ้ามองดูแบบนี้อีกนะฮะ 0 8 2 3 1 2ก็หลักหน่วยเพิ่มแต้มก็ได้นะ2 3เนี่ย0 1ก็มา0 1 2ก็มา2 3 4มา3 2 3มา2 8 9เนี่ยมา8เนี่ยเอาหลักหน่วยเพิ่มแต้มก็ได้เนาะมันก็ได้เลขเด็ดเหมือนกันนะครับ ในหลักแสนเพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้นะครับ ในหลักแสน เพิ่มแต้มลดแต้มนี่1 2 3มา3 3 4 5นี่มา3หลักแสนนี่6 7 8มา8 5 6 7นี่มา6 0 1 2นี่มา2นะลองเนี่ยหลักแสนเพิ่มแต้มก็ได้นะครับ ถ้าเพิ่มแต้มก็จะเป็นในที่ใน890 890นี่ก็อาจจะนำ890เนี่ยมาจับกันกับ7กับ2ก็ได้นะ7 2หรือ3เนี่ยนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันหรือจะออกมา38อีกเนาะแต่มันออก38มา2พุธแล้วเนาะ38มา2พุธนะครับ ลองดูแล้วกันนี่แหละนะครับเนาะ หวยวัน พุธนะครับหวยวันพุธ ก็ใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับสูตร2ตัวหรือสูตร3ตัวนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีเลขนะครับตามสูตรนี้ก็ได้นะครับเนาะถ้าซื้อนะครับถ้าชอบอยู่ในเลขตรงนะครับเลขชุดตรงนี้นะครับสำหรับหวยกำลังวันพุธเนาะก็ซื้อไปนะครับอันนี้ผมไปเอามาจากในเน็ตเนาะนี่แหละนะครับแต่เอาจริงๆนี่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะพุธล่าสุดนี่ก็มี83นี่แหละนะครับเนาะอยู่ในนี้เนี่ย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ